ยิ้มมาดิ <laughs> ก็ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ใช้รถนะครับเพื่อนๆมาชม งานโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ในส่วนของ Isuzu 4JK นะครับคันนี้ก็จะมีพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเครื่องอาจารย์ละกันนะครับสำหรับอันนี้น้องภูมินะครับน้องฝึกงานมาไกลจากจังหวัดอะไรนะครับ
จากอุบล
อุบลราชธานีก็อยู่ครบก็จะที่นี่กี่เดือนละ
จะปี
อ๋อปีแล้วเหรอโอ้โหไหวแล้วน้องเขาก็มากินอยู่พักที่บริษัทเลยนะครับ วันนี้พี่ขอเรียกช่างภูมิเหมือนกันนะครับ ช่างภูมินะครับอยู่กับผมเองนะครับตั้งแต่ยกเครื่องลงนะครับ วันที่ผมรับรถคันนี้เข้ามานะครับยกเครื่องลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการยกเครื่องหรือนะครับหรือวิเคราะห์ปัญหานะครับแยกอะไหล่นะครับ สอนให้แยกอะไหล่นะครับ สอนให้รู้ปัญหาของเครื่องยนต์นะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ช่างภูมินะครับทำตั้งแต่ล้างนะครับทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับ และจนกระทั่ง ส่งลงกลึงนะครับ ทุกอย่างนะครับ ผมจะสอนให้น้องเขาได้ทำรู้ขั้นตอนต่างๆของงานโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับจนนะครับถึงขั้นตอนที่ประกอบจนเป็นรูปเป็นร่างจนสำเร็จพร้อมที่จะเอาเครื่องลงติดตั้งในตัวรถหลังจากเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับว่าเครื่องยนต์ที่เข้ามาประกอบที่นี่ครับ จะถูกประกอบโดยนักศึกษาฝึกงานไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับทุกขั้นตอนนะครับ ผมการันตีให้หมดนะครับ ผมรับผิดชอบให้หมดเพราะทุกขั้นตอนผมกับทีมงานช่างทุกคนนะครับ โดยเฉพาะผมจะอยู่กับน้องตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขันต่างๆ ความสะอาดนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับตรงไหนถ้าไม่ผ่านผมให้รื้อใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับตรงนี้พี่ก็อยากให้ เอาความรู้นะครับ ที่มาอยู่ที่นี่นะครับ กลับไปต่อยอดมาตั้งไกลนะครับ มาตั้งไกลจะมานั่งล้างเครื่องอยู่หลังอู่ก็ไม่ได้นะครับอันนี้พี่ก็คงจะอยากจะให้น้องช่างภูมินะครับ เอาเครื่องยนต์ของตัวนี้นะครับ และอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่ช่างภูมิทำช่างภูมิไม่ได้ทำแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เยอะมากนะครับเครื่องยนต์ที่บริษัทนะครับ งานโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ที่นี่เป็นยังไงครับเยอะมากไหม
เยอะมาก
เยอะมาก <laughs> ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ
ชอบดีแม็กครับ
ชอบดีแม็กนะดีแม็กเป็นรถตลาดนะครับที่เราได้ทำบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราได้ฝึกเราได้ประกอบบ่อยๆมันจะเกิดความชำนาญนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะฝากให้น้องๆช่างภูมินะครับ เราเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ มาฝึกงานมาฝึกแก้ปัญหานะครับ มาฝึกแก้ปัญหา ไม่อยากให้เอาสิ่งไม่ดีมาเกี่ยวกับอาชีพของเรานะครับใครจะมองยังไงก็ช่างนะครับบางคนก็จะบอกว่าเออช่างประกอบเครื่อง เออเอาของดีไม่ดีใส่ให้เราไปนะครับ ตรงนี้อยากนะครับทำอะไรให้ชัดเจนอย่างที่พี่บอกพี่พยายามถ่ายรูป ให้ลูกค้าดูตลอดเวลานะครับถึงขั้นตอนไหนตอนไหนเนี่ยครับเราเป็นช่างเราไม่ใช่โจรนะจำไว้นะครับ ลูกค้ารถลูกค้าป่วยรถลูกค้าเสียมาแล้วนะครับ ก็อย่าให้ลูกค้าตัวลูกค้าไม่สบายใจทำอะไรก็ทำให้ลูกค้าสบายใจ เขาไว้วางใจให้เราทำแล้ว ก็ต้องทำคืนให้ลูกค้า อย่างเต็มที่นะครับพี่ก็อยากจะฝากให้น้อง เอาวิชาตรงนี้ไปต่อยอดเอานะครับตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ยิ้มมาดิ <laughs> ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจงานบริการของทางบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับ หรืองานบริการต่างๆนะครับ ภายในบริษัทมากมายนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ